หน่อไม้ โอ้แต่หน่อใหญ่ๆ
ว้าว
โอ้ หน่อไม้บ้านย่าหน่ออย่างใหญ่
บอกคือในคลิปมันทำ
เฮ็ดคือมันบ่เป็นหรอก
<laughs> อืม
เนี่ยมันทำ
เออ
เฮ็ดคือจั่งง่ายง่ายเนาะมันบ่ได้ง่าย
ลุ รุดพัวเลย ปีนี้ปู่ยิ่งเอาขี้วัวไปเทลงเทลง เป็นละกอ ผมใส่รถ เข็นเอากระบะใส่รถเข็นเอาดำลง อย่ายังหาที่ขายไว้ พวกเขาแม่ค้าเขาก็จะซื้อของตลาดแหละเดี๋ยวนี้มันมีตลาดเนาะเขาทำที่เขาทำส่งตลาดน่ะ
ขายเป็นหน่อไม่มีคนซื้อหรอก
ยังวะ
ขายส่ง
แต่อยากเอาไปกองทุนเขาก็ เขาขายได้อยู่ดิ
ไปวางไว้บนใหญ่ๆใครเห็นก็ออนซ่อนเนาะ
เออ เออยังบ่ทันใหญ่อย่างงี้ยักทีเอาไปขายนั่น
อืม
ขายสามสิบสี่สิบบาทนี่นี่ทำนี่ละ ยี่สิบบาทนี่เราก็เลยเอาไปขาย ต่อไปเที่ยวนี้ก็จะไปตัดสวนเลยนี่อยู่สวนเนี่ยบ่ได้ตัดจักทีเลย ปีนี้มันเกิดช้า
เดี๋ยวนี้วัวก็กินบ่
กิน
กินได้ทุกอย่างวัวก็
อืม <laughs> อืมกินดู แป๊บเดียวมันก็ยาว มาเที่ยวก่อนนั่นแวะบ้านเพื่อนก็เอาหายเขาเป็นกระสอบพุ่นดิ <laughs> ถามมีมีหน่อไม้กินบ่มีอยู่แล้วแม่ซื้อเขา
เอาไปขายตลาดท่านละวี่มันแม่ค้าบ่ชอบซื้อ
เขา เขาเอามันคือมันไปค้างคืนบ่ได้ไหมลูกมันมาใหม่นี่
เน่า
เออมันจะมันจะบ่อร่อย มันก็แก่ขึ้นมาเลยแหม อันนี้ไว้ใส่ถุงหนึ่ง อันนี้ไว้สับทำหน่อไม้ดอง
อืม
เอามาบัด <laughs> เอาตรงอ่อนๆทำหน่อไม้นึ่ง
กี่หนอเนี่ย
หืม
เต็มหม้อแล้ว
มา
ร้องหนอใหญ่ <laughs> ย่า
<laughs> โอ้ย้
โอ ย
โอ้
อย่างใหญ่
เห็นนะ อ่า ตรงมันเตยๆนี่แล้วก็ผ่าน
อืม คนจีนเขาไปขุดเอาเลยเนาะ เขาไปขุดเอาหน่อในดินอะ
หืม เอา
มันอยู่ในดินมันกว่ามันจะขึ้นมามันยาวใช่ปะเขาก็ไปขุดเอา
อืม
ในดินเลยอะ มันเลือกเอาแต่หน่อ สั้นๆไหม
อื ม
มันหลายหลาย
อันนี้เราอันนี้เขาตัดบทัน
อืมมันยาว มันยาวกวน
ยาวก่อน เผลอแป๊บเดียวมันงามไวเนาะ
อืม
กินบ่ทัน แล้ว ถุงยังเดียว ถ้ามีหน่อใหม่นี่แหละ หลานไม่ใหญ่นั่น จุ่ม แม่มันจุ่มให้ลูก จุ่มให้เสียใช่ว่าเอาแจกลูกน้อง มานี่มันไปปลูกคนละกอสองกอก็บ่มีคนซื้อบัดนี้แต่ก่อนก็เลยขายให้ ทำทำไมดองทำทำไม ลูกน้องก็ซื้อบ้านนี้มันเอาไปปลูกกัน บ่ได้ขายเลย
มีแต่ผู้ใดก็จะมีกินมา <laughs> โอ้หน่อใหญ่ขนาดนี้เนาะ
อืมมีกอเดียวมันก็พอกินเนาะ ปอกเสร็จแล้วเราก็ต้องมาแต่งให้มันสวยแล้วก็นี่กาบที่กาบอ่อนๆอย่างเงี้ยเอาออกให้หมดเลย
อืม ให้มันเกลี่ยงแบบนี้
ใช่ต้องต้องให้อันนี้นะเอาออกให้เกลี้ยง
เอา
พอเอาออกเกลี้ยงแล้วเราก็มันหน่อใหญ่อย่างนี้เรานึ่งไม่ได้ มันไม่มัน มันใช้เวลาในการนึ่งนาน แล้วก็ผ่า
ต้องผ่าใช่ไหม
ดู
ครึ่งก่อน
ไม่ต้องบางก็ได้เพราะว่า
เอาเป็นนึ่งค่ะ
เวลา ใช่ไม่ใช่เวลา
เวลา
อย่างนี้เหรอ
กินเราก็ไปหั่นอีกทีใช่ป่ะ
ใช่ใช่ นี่ผ่าอย่างนี้ก็ได้นะมันเพราะว่าของเรามันหน่อใหญ่ไงปกติเขาจะใช้หน่อเลยใช่ไหมล่ะ
อืม ค่ะ
อืม อืม เนี่ยอย่างนี้มันจะหนา หกชิ้น
แล้วก็ล้าง
อันนี้ก็ที่ว่าอันนี้หน่อหน่อยก็ที่สองเหมือนกัน อืมร่างขึ้นนั่น เป็นบรรจุถุง ล้างให้สะอาดแล้วโอ้ขาวจั๊วะเลย
เดี๋ยวค่อยไปล้างอีกรอบนะ
อ้าวทำหน่อไม้ดอง
อันนี้เลือกออกก่อน
อย่า
อันนี้เปลือก เหลือหลายครับ
หน่อไม้ดอง แล้วก็สับ สับไปเลย มันก็ต้องชิ้นชิ้นที่ไม่ยาวเนาะ เพราะว่าถ้ามันยาวนี่มันก็จะยาวไปเนาะ เราเรียกหน่อไม้หน่อไม้ส้มเพราะว่าเฮ็ดแล้วมันส้ม
มันอ่อนเนาะ
อืม
น่ะ อุตส่าห์ละมันก็หลวมแล้วจ้ะ มันเป็นแบบว่า
อืมอันนี้ เอาไป
ย่าทำยังไงอ่ะ
อันนี้แหละ สูตรนี้แหละแช่น้ำแล้ววันพรุ่งนี้ล้างล้างแล้วก็มาหยำเกลือ เอาน้ำออก อ่อนดีจังเลย <laughs> แล้วก็เหลืออีก อีกสักครึ่งชั่วโมง ต้มจืดก็อร่อยเลย หั่นชิ้น ใหญ่ๆ ใช่
แช่น้ำไว้ คืนนึงบ่
หนึ่งคืน ท่วมแล้ว
เอาอีกไหม
อ่ะท่วมแล้วลูกพ่อเดี๋ยวมันก็ยอกลงนี่ น้ำสะอาด แช่น้ำไว้ หนึ่งคืน
อันนี้จะทำหน่อไม้นึ่งนะคะ อันนี้ก็ แห้งสะเด็ดน้ำแล้วค่ะเดี๋ยวจะมาบรรจุใส่ถุง แล้วก็เอาไปนึ่งนะคะ
อืม
สวยๆ
โอ้มัด นี่ไงเรามัดให้มันจุ่มปากพอดีแล้วก็พับปากมันลง สวยสวย
สวยๆเลย
เนี่ยมันลึกอย่างเงี้ย อืม หก เจ็ด แปด
ก็ใบเลยเนี่ย
<laughs> เออสั้นก็มัดสั้นนะมันก็จะตั้งเหมือนเดิมเนาะ นี่
อ๋อเล็กที่ใส่ลายอันนี้
จ้ะ แต่จะถุงเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า สิบถุง
ถุงพอดี แมงจะลง
อ่า
เปลือกก็เอาไปให้วัว
กูก็ไม่รู้ อืม ไว้นี่ก่อน